กว่าเราจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นั้น ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการแสวงหาทีเดียว ดังนั้น ก่อนที่เราจะสร้างมหาทานบารมี เราจะต้องทำใจให้ใส ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ ก็จะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ขอให้ทุกท่านนั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนา
สาธุ สาธุ แตงโมใช่ไหมคะ แดงไปหมดเลย แดงเลยนะ ช้ำเลย ช้ำใจ เดี๋ยวนะ
ป้าอุตส่าห์ไว้ผมใหม่อะ ทรงใหม่หรือว่าทรงเดิม ทรงใหม่อะ
น้ำพริกของเมืองเหนือ
น้ำพริกเมืองเหนือจังหวัดไหนพี่แพรว
เชียงรายเจ้าค่ะ
เชียงรายเนอะ
ระวังร้อน ร้อน ร้อน ร้อน
จับหูนะ หูตัวเอง
เดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวปล่อยหม้อ
ดีใจนะ นานๆ ได้เจอ ได้เจอดีใจนะ
ดีใจมากเจ้าค่ะ อยากจะมานานแล้ว
มูมากเลย
Uncle Peter. Vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbīti
อ่า
ใกล้กันหน่อยหลวงพี่จะถ่ายรูป
อืม
เอาเลยตามสบาย
เอา นั่งเลยสบายสบาย
อืม
ท่านสบายสบายอยู่แล้ว
อืม
โอ้ยว่าแสดง
อืม อ่า เอาถือซอง ถือซอง
บอกงั้นก็เฮ็ดตามนะงั้นเฮ็ด
ไม่อันนี้ไม่หมด
นะ
ตาม
อันนี้สวดต่างหากเนาะ
เออเก็บไว้ต่างหาก
ประมาณเดียวรวด
เอาไปถ่ายให้เดียวได้ไงนี่ค่ะ
จะได้รวยรวยดูก่อน
เอามา
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกี่ซอง
มา
กี่ซอง
นะ
ลืมซ่อนข้าแปวอีกแล้ว
อันนี้ของหลวงพี่
อืม
นั่นก็เขียนชื่อแล้วครบแล้ว
เดี๋ยวก่อน ไหนแล้วล่ะ
มา
สับสนสับสน
ก็สบายสัมมาละหังเอาสรุปแล้วเดี๋ยวสองเดี๋ยวสอง
เดี๋ยวยกขึ้นดูหัวสักหน่อยก่อน
เดี๋ยวสองเดียว
สาธุ
เออจบจบจบก่อน
จบก่อนอันนั้นแหละ
ภาษาก็เรียกว่าจบก่อนเลย
สาธุ
จบ
นะ
สาธุของข้าพเจ้า
ก่อน
เอาจบ
ขาวเหมือนดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวถวายแก่พระสงฆ์
อืม อืม
ขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานสาธุรัตนีสาธุสาธุอนุโมทามิ
อืม
สาธุเอาพี่อยู่ไหนละ
แข็งแรงลำเลือดลงเรียกเดี๋ยวพระอาจารย์คืออะไร
อืม
พูดเก่งจังเลยอันนี้เรายังพูดไม่เป็นเลยเนี่ย
ก็เป็นรู้ว่าฝึก
สมบัตินิพพานสมบัติมา
สาธุ
สาธุ
อ่า มา
มาค่ะ
มา
อืม สาธ
สาธุ
ุ ให้สมบัตินี้ เป็นสมบัติที่ติดตัวผ่านภพผ่านชาติให้มีสายสมบัติไว้สร้างบุญสร้างบารมีไม่ไปไหนทั้งสิ้น ทำอะไรก็ตามให้เจริญรุ่งเรืองให้เงินทองไหลมาเทมา ไว้สร้างบุญสร้างบารมีเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัว มีดวงตาเห็นธรรม สมความปรารถนาในสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกประการเทอญ
เอาไม่เอามา
เก็บไว้เก็บไว้
หลวงพี่รู้แล้วใช่ไหม
มารับไป
ใบโมอย่างอื่นนะต้องเก็บส้นเพราะว่าคนข้างกายเขา
ของโยมประมาณสอง
คนร่างกายเขา ไม่ค่อยสบายเหรอ
มันของข้าพเจ้า
สมบัติสวรรค์
รัตนีรัตนี
สาธุแข็งแรงแข็งแรง
บรรลุมรรคผลนิพพาน
นี่นะกี่ต้นพี่
นี่ค่ะต้นน้อยๆจ้ะค่ะ
อ๋อสองต้นอ๋อพอดีละมา
ไหนเจ้าของ
ของนั่นน่ะ
เจ้าของอยู่ไหนเด้
เมามอยเจ้าของเมามอย
อ ยกไปทาง
เอากำลังหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคไป
ค่ะ
มาถึงวัดแล้ว
เออ
ยังไม่ได้อย่าลืมไปกราบพระประธาน
ยังไม่ได้กราบเลยหลวงพี่เดินนำหน้าดีกว่าจ้ะค่ะไม่รู้ที่ทางเลย
ไปเลยพี่ ไปเลย นั่นแหละดูแถวนั้นล่ะพี่
หลวงพี่ขยันดีเนาะ
<laughs>
ต้นกล้วยมาอีกสองหน่อ
เออที่จริงปลูกตรงนู้นแต่ว่า
น้องพี่ถือไปกับไทยเอาเนี่ย
มัน ไม่แน่นอนไงว่าเขาจะย้ายอะไรมาไหมเราปลูกตรงนี้ดีกว่ามันชัวร์กว่ามันอยู่ได้นานกว่าไง
เออหลวงพี่ไทยอุ้ยก้นเข้ากล้วยมาก่อนเราแล้วน่ะ
ใช่แถวนี้ เอ้ยนั่นไงพี่ขุดเลยเอาเลย
มาแล้วนี้ยังมา
เอา
นั่นแหละแถวแถวนั้นน่ะ
เดี๋ยว
มันโดนแดดเยอะๆหน่อย
เอาโทรศัพท์วางลง
เดี๋ยวถ้ามันโตมามันจะติดกันนะหลวงพี่ใบมันกว้างอะ
เหรอ เออเออให้มันโดนแดดเยอะๆหน่อยกันแล้วกันอ่ะ
เอาว่างไปใส่
เอาตรงนี้เอาตรงนี้เอา
เออเออเออ
อุ้ยคือเป็นตาแฮะ
สองอันนี้ตรงนี้
คือเป็นตาห้อน
ต้นนี้ทำไมมันผมจัง
คือแต่ว่า
<laughs>
เก็บสิเลยบ่
เอากรรมกรให้กรรมกรขุด
เห็นแต่พวกที่เห็นเพ่นไหม
ไปมา
อืม
เดี๋ยวอันนี้ขัดเถิ
เอากี่
เอาไหน
บไปหน่อยเพราะว่า
ให้พี่ปลูกตรงไหน
เอาตรงนี้ละกันตัวเองตรงนี้แล้วเขาตรงนี้
โอเคตรงนี้
อืม
เพราะต้องมันห่างกันหน่อยเนาะ
บักเขือบักอย่างนี่
ฮะ
บักแตงหรือบักอันไหนเนี่ยนี่อะไร
มันขึ้นเองมัน
บักอื้อบ่
ฟักทองเออ มันขึ้นเองมัน
ไม่ต้องลึกก็ได้มั้ง
เอาก็ให้มันท่วมเนาะมันต้อง
ป้าอุตสาพริกจะทันได้กินไหม
พูดสารรู้เรื่องไหม3 เดือน3 เดือน
เหรอ
มันเป็นพริกเบาหรือพริกหนักหรือพริกอะไรยังไงโยมก็ไม่รู้
เห็นเขาบอกว่าพริกขี้หนู
ถ้าพริกขี้หนู โยมก็ไม่ค่อยรู้ชำนาญรู้เรื่องพริก
หลวงพี่อัน นี้ตัดออกได้ไหมคะนี่
อ๋อ
โอ้ไปตัดทำไม
แต่มันจะมีพันธุ์เบาพันธุ์หนัก
มันจะเกะกะ
มันได้แล้วมันได้แล้วของเธอน่ะ
อ่า
สุดพอหรือยัง
เอาหลวงพี่ถ่ายวิดีโอเหรอคะ
ก็นิ่งด้วยวิดีโอด้วยหมดเลย
เดี๋ยวท่านจะไปตัดต่อ
เออ นิ่งด้วยวิดีโอด้วย
ปลูกด้วยอธิษฐานด้วยทำอะไรง่ายมันกล้วย
โอ้
มาจากเนเธอร์แลนด์นะคะ
ตรงนี้ดินแข็งพอดีเลย
เอาบุญมาฝาก เพื่อนๆที่ทุกคนค่ะ
<laughs>
ได้แล้วมั้งหนู
ทั่วโลกนะคะ
ก็กระถางแค่ เดี๋ยวก็จมลงไปหมดนะลึกมาก ให้ของมารุณีลึกแล้วนะ
ของน้องพอแล้วค่ะ
เออ
ฮัลโหลอสุรี
Thank you well
อ้าว
ก็ได้
<laughs> อาโยมป้ามาช่วยกันปลูก
มาสิพี่ภาษาจะได้เข้ากล้อง
เป็นที่ระลึก อย่างน้อยก็ได้เป็นอะไรนะเอาใบมันไปทำหมกให้พระ
ได้บุญด้วยกัน
หมกปลา
ไปทำข้าวต้ม
เออ
ตัวเองจับตรงนี้ไว้เดี๋ยวจะคว่ำนี่ก่อนอย่างนี้ เออให้มันออกง่าย
โอ้หลุดดี
เอาอันนั้นมีดินอันนี้มีแก่
ให้มันอยู่นานๆเลย ต้นกล้วยต้นนี้สองสามต้นนี้ นี่เขาก็เพิ่งปลูกได้ไม่นานกันนะนี่พวกนี้
อ๋อ
นี่เห็นไหมต้นเล็กๆก็เพิ่งเอามา
มาใหญ่แล้ว
ขอให้ต้นกล้วยอุดมสมบูรณ์ให้ใหญ่ให้ได้
สมบูรณ์เหมือนหนูนะ
สมบูรณ์ให้อยู่ได้หลาย
หนูจะแข้งหรือเปล่าเอียงหรือเปล่า
เอียงหรือเปล่าโย่โย่
โย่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 เนี่ยเอาน้ำมา
ให้หลวงพี่
ขอให้เจ้าของกล้วยก็ขอให้ได้ทำอะไรก็ได้กล้วยกล้วย
แอนนะ
สมบูรณ์นะ
ต้นกล้วยเมืองเหนือ
ให้ได้บุญได้
กับเมืองบุรีรัมย์
เออได้บุญได้ใบได้ใบได้ทำประโยชน์เนาะสาธุยกไปคนละยกไปคนละต้น
เออ ไปปลูกเป็นที่ระลึกหน่อยต้นโอ๊กมันอายุยืนนะนี่
เอานี้ไปด้วยเหรอหลวงพี่
เป็นหลายร้อยปีอ่ะ อันนั้นก็ไม่เอาไม่ต้องเอาไปก็ได้ อันนั้นอ่ะ
เอาไปขุดใส่
มันมีที่ขุดอยู่
อันนี้ไปไว้ใส่
หนูเอาสัมภาระ
ไป เร็ว
มานี่นี่คนละมือสองข้างพี่ว่าไหวได้
ไหวยกไป
ยกมา
หนักเท่าไหร่
ต้นใหญ่ได้บุญเยอะ
พลังกลางแขนนะเหรียญจะ
เข้าป่าเลยพี่
ไปตรงไหน
เข้าป่าข้างหลังเลยข้างลับข้างหลัง ใช่
ไว้ถือมือเดียวก็ได้ลักษณะ
เออ
นั่นจะไม่ได้เห็นเห็น
นี่มาจอดตรงนี้ได้หมดเลยนี่ตรงนี้จอดได้
นี่เราอยากให้โยมแข็งแรงสุดดอกหัน
เข้าป่าเราเลย จะได้แบบ
บ้านนี่พันโฮมใหม่จะ
เออนี่อนาคตถ้ามันต้นโตแบบนี้มันอยู่นานนะต้นโอ๊กนี่หลายร้อยปีนู่นพี่ข้างในเลยพี่ ใช่นี่ต้นโอ๊กอ่ะใช่
ต้นอะไรเนี่ย
ต้นโอ๊ก
อยู่ฮอลแลนด์น่ะเขาเรียกต้นอะไรเนาะ
หันว่ากระดูกกระดูกอะไร
ไม่คิดว่าจะเอาสะเดานั่นมาเรียกต้นโอ๊กก่อน
อันนี้ต้นสะเดานี่นี่ต้นสะเดา
นี่แหละสะ
นี่สะเดา
น้องพี่ความงานไงเด้อ
เออไป
เริ่มนักแล้ว
ไปเดินเดินตรงไป หัวลอย
นะสลัด
โอ้จะไปปลูกแถวไหนหลวงพี่
นู่นนู่นข้างในป่าเรานู่นนู่นป่าเรานู่น
อ๋อตรงนี้ก็
มาปลูกในป่าเรา
ดูดูหนูทีนี้น่ะอาปูนแล้วนะ
โอ้สุดยอด
สุดยอดพี่มาดูนี่นะ
เออ
ใส่แว่นตาดำก็ด้วยนะ
ตัวเก่งนี่นี่
เข้าในร่มใส่แว่นตา
อะไรหลวงพี่ต้นอะไรคะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นดอกคล้ายๆดอกหน้าบัว
แต่อันนี้มัน
มา นี่ต้นพวกนี้มันเป็นต้นไม้อายุไม่ยืนเนี่ยมันก็ตายหมด เรามาปลูกต้นไม้ยืน ฮะ อันนี้พี่มารุณีปลูกเป็นที่ระลึก ต้นไม้นี้จะอายุ 1,000 ปี ถ้าพี่มารุณี คุณมารุณีมรณภาพไปก็จะมาสิงสถิตอยู่ตรงต้นไม้นี้
มรณภาพเลยนะ มันเป็นแม่ชีละบอก
เออ เออ
แต่ก่อนบ่เคยออกมาใส่เห็นหมู่ย่านเลย มันมีหมู่จักหมู่หลายแล้วบ่ย่าน
วันนี้มีพี่มารุณี ป้าอุสา แล้วก็พี่แพรวมาถวายภัตตาหาร แล้วก็มาปลูกต้นไม้ ต้นโอ๊ก
เอาต้นเพชรไงตัวนี้
ไหวไหมพี่ ก็ไม่ต้องใหญ่ก็ได้ ไม่ต้องใหญ่ก็ได้พี่
ไม่ พี่ไม่ค่อยได้ทำ พี่ก็เลยต้องหัดทำ
อืม
ทำได้ ทำได้
ไม่ต้องใหญ่ก็ได้
ไม่ใหญ่มันจะเอาลงได้เหรอ
เออ เราก็เอาดินออกเยอะๆ <laughs> พี่มารุณีได้ต้นโต โตกว่าเพื่อนนะนี่
ใช่ พูดจากสัตว์ใหญ่ว่าสันพันมา
เออ
เจ้าช่วยเลย
เออ นั่นแหละ ขุดช่วยกัน
เขาแล้วปลูกมันเขาบ่แพ้ว
<laughs>
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปน้องแพรว
เออ ถ่ายรูปให้พี่แพรวหน่อยนะ มาปลูกต้นไม้ให้วัดนี่ไม่ธรรมดานะนี่ มันอยู่นานเลยนะนี่ ไม่มีใครตัดมันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นต้นไม้เด่น
ๆ ให้อายุยาว 120 กว่าปีเนาะ
เออ
นี่จะกลับไปทำสวนทำไร่ที่บ้าน โอ้ยหนูโอ้ย เออ เลือดไหล
เอาออก
ไปทำอะไรวะเนี่ย ไม่ต้องไปแล้ว อีสงอีสานนู่นน่ะ
มันจะออกแล้วเด้อนี่นะ
เออ เออ นั่นแหละ เออ เออ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาดินเข้า เอาดินเข้าทีหลัง เออ
ทางไหน
เอาต้นลงก่อน เอาต้นลงก่อนสิพี่ ใช่ เออ
เอาดินเข้าได้ไหม
ใช่
ว้าย มีมดแดง อุ้ย มดเยอะแล้วมันตอดบ่นี่
ตอด
ว้าย เจ้าแล้ว พอแล้ว
เฮ้ย ทำให้มันตรงพี่ ทำให้มันตรง มันสวยๆ
อัดดินให้แน่นๆๆ
เออ ให้มันแน่น
เป็นไร ก็มันยังไม่ได้กัดนี่
มันจะกัด
นั่นข้างบนน่ะ เขี่ยดินข้างบนเข้า ข้างบนน่ะ บนหลุมอ่ะ ข้างๆ อ่ะ เออ นั่นแหละ ให้มันแน่นๆ มันจะได้ไม่ระเหยน้ำ มันไม่ระเหย มันจะได้
โปะสูงมากเดี๋ยวมันตาย
ไม่ตาย
ใช่ไหม
เดี๋ยวโปะสูงมาก
เออ
คมปะ
โปะใต้โคน
โอ้ มันไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยปลูกต้นไม้เนี่ย มันมีวิธีเจ้านี่เนาะ
เออ ทำให้มันแน่นๆ มันจะได้แบบ เออ นั่นแหละ ถ้ามันแน่น อากาศมันไม่ได้เข้าไป มันไม่ระเหย มันก็ไม่ตาย
โอ้ สาธุ สาธุ
เอาต้นโตกว่าเพื่อนนะนี่
ขอบคุณค่ะ
เออ
อนุโมทนาบุญมาฝาก
ดีกว่างั้น คิดไว้เลยว่าจะให้พี่ปลูกกัน เออ พี่แพรว มาตรฐาน มาตรฐานชาวเหนือ
ต้นบ่แวว
นี่พี่แพรวปลูก ไว้ปีต่อๆไปแล้วก็มาดูผลงานตัวเองนะ
ให้ปันใหญ่ปันสูงเนอะ
เออ
ปันใหญ่ปันสูงปันให้โลกได้เห็น
ของพี่สาช่วยพี่สาหน่อยทีนี้
ให้สืบยอดวัฒนธรรมปลูกต้นไม้ก็รักษาโลก
ตำแหน่ง
โอเค
มอง ยังเขามอง บอกยังมองมอง
อืม <laughs> เป็นหัวเราะเขา
เคยได้ยิน เนียงเขาแปลว่า น้องมองเขาแปลว่าพี่
อืม
ใช่เลยรวมพลังเห็นไหมออกมาสวย
<laughs>
เออนั่น
สวยกว่าของอยู่ เอาไม่เอาผักออกเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นมันกระต่ายอ่ะ
จะเป็นหญ้านะเป็นปุ๋ย
เออ
ยังมอง
ถมถมเออต้นนี้น่าจะงามแล้วนี่
อย่าถมโคนมากอย่าถมโคนมากเดี๋ยวจะเน่า
เออ
พี่สาเอาบุญมาฝาก
งามเหมือนคนปลูก
เอาบุญมาฝากยิ้มใส่ข้างในเอาบุญมาฝากค่ะ
เออ เออ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
จะนบทำไมบนนบต้นไม้
นะ บาย
อนาคตให้มันต้นโอ๊กใหญ่ขนาดนี้นะ
หนึ่งสองสาม
สาธุสาธุ
นบด้วยเหรอ
หนึ่งสองสาม
อืม
โอเคเดี๋ยว
อนาคตให้ต้นโอ๊กมันใหญ่ๆ
แป๊บนึง
ต้นพวกนี้มันอายุสั้นเดี๋ยวมันก็ตายกันหมดแหละ
ขยับขยับไม่
อืม
ขยับไม่ หนึ่งสองสาม
ต้องเบียดความอ้วน
ถ้าไหว้ก็ไหว้ด้วยกันถ้าไม่ไหว้
เออ
มี action ด้วย
ก็เอา หนูต้องทำตัวเอลบ้างสิอย่างนี้
ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้ด้วย
นี่ทำรูปหัวใจนี่ทำรูปหัวใจ
ทำไม่ หัน
หมดแล้วนี่หมดหมดหมด
หมดกัดหมดกัด
โอ้ไม่ไหวแล้วไปแล้วนะ
หาปิด
หมดกัดเสร็จ
โอ้ไปงั้นก็
มาไป
เลิก
นี่พี่ออกทางนี้ก็ได้นี่เห็นละ
บอลเนตโตก็
มีถนนมีถนน
ดอกไม้งามเจ้าค่ะ
เออ
ดูสีสุดยอดเลย
มีคนมานะเนี่ยวันนี้ตื่นเต้นนะเนี่ย เออ
สีนี้โอ้
ทำเหมือน
สีฟาโฟริเตอร์เลยเจ้าค่ะ
ทำเหมือนอะไรนะธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ
ว่าให้คำตอบว่าให้คำถามอ้าวทายละ
มานี่มานั่งนี่ไม่เรานั่งกัน
แต่ยังมากได้แหละแอกขาสั่นนะ
ว่างกันมาเถอะมานอนมา มานอนสักคืนสองคืน
อืม คือสวยสวย โอ้โห อ๋อ มันหมดแล้ว เออ นู่นตรงป่านู่น
ลงโอ้ค่อยไม่ได้ลงเฟซนะ
เป็นที่ระลึก
<laughs>
เอาไป
เอามานางแบบ
เอาไว้นะ
กล่องใหญ่ด้วย
ภาษามาตัวคนใส่
มาตอนนี้จัดเต็ม <laughs> มาถึง พระเจ้าแล้วอธิษฐานอะไรนะอธิษฐานเอานะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอ้ยสวยสวยสวย หนึ่งสองสามหนึ่ง เดี๋ยวกดกาแฟไปให้ เดี๋ยวให้มารุ่นนี้
ไม่ได้ถ่ายรูปวะ
ฮะ อะไร ทางปลอดภัย ปิดประตู
ไม่ได้ของขวัญจากป้าป้า
ดีดี <laughs>